Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family ด้วยนะครับผมนะฮะ คลิปนี้ฮะจะมาพูดถึงเขมรครับ ตอนนี้เขมรเนี่ยเป็นชาติที่น่าจะตลกที่สุดนะ คิดว่าเมื่อไหร่นะครับ ระบบเขมรจะมีการเรียนการศึกษาที่สมบูรณ์แบบได้ วันนั้น ชาติต่างๆก็คงจะไม่มา มีปัญหากับเขมร ล่าสุดนะครับที่สแกนลาวนะครับได้ ใส่ชุดประจำชาตินะครับ มาประกวดนะครับนะฮะ ก็ทำให้เขมรดิ้นอีกละ นะฮะ อันนั้นยังไม่พอครับ ที่ประเทศไทยนะครับมีการ ซ้อมนะครับซ้อมแบบเป็นจริงเสมือนจริงนะครับก็คือ ในการร่องเรือสุพรรณหงส์นะครับแล้วก็เรือต่างๆนะครับเป็นขบวนชลมารนะครับนะฮะ แล้วก็ดังไปทั่วโลก เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือมีคนเขมรนะครับก็ออกมาดิ้นนะครับ บ้างก็ชมว่าโหอัดก็ไปยังสวยกว่าต้นตำรับ อะไรของเขาก็ไม่รู้ครับชาตินี้ครับเป็นชาติที่ตลกที่สุดในโลกครับ อะไรอีกครับเขาก็ไปเอา กำแพงมาอีกแล้วครับ พอนะฮะทั่วโลกครับทุกชาติครับ นะ ต้องพิจารณาเขมรแล้วล่ะครับ ประวัติศาสตร์ของชาตินี้เขาไม่เคยเขียนว่า เป็นเมืองขึ้นของสยามหรือเปล่า ยอมเป็นแต่เมืองขึ้นของฝรั่งเศสแต่ยอมไม่ได้ที่จะมาเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยหรือสยามในสมัยก่อนหรือไทยในปัจจุบัน
ត្រូវតែ ដឹងឮដែរថាតាំងពីព្រះបាទអង្គឌួងលោកបានទៅគង់នៅ បង្កកហ្នឹង ហើយ ជាមួយព្រះបាទមង្ឃុតពីព្រោះលួងកាលហ្នឹងព្រះបាទមង្ឃុតហើយ ដែលលោកជួយឲ្យកងទ័ពហ្នឹងជូនព្រះបាទអង្គឌួងត្រឡប់មកស្រុកខ្មែរម្ល៉េះហើយវាមានយើងយើងចង់ឬមិនចង់វាមានឥទ្ធិពលពីសៀមច្រើនកាលហ្នឹងមួយកាលហ្នឹងខ្ញុំបាទចាំអឺ លោកព្រះអង្គម្ចាស់ក្សត្រីឌីស្គុលនេះដែលជាបងអង្គម្ចាស់សុផាត្រាឌីសឌីស្គុនដែលជាហើយលោកថាលោកធ្លាប់យាងមកស្រុកខ្មែរដើមសតវត្សទីម្ភៃហ្នឹងហើយទៅហើយលោកមានបន្ទូលថាអត់ពិបាកនៅស្រុកខ្មែរព្រោះខាងព្រះរាជពង្សានុវង្សមានបន្ទូលជាភាសាជាភាសាសៀមទាំងអស់គ្នា។
เห็นหรือยังครับว่านะครับ เขมรเนี่ย ที่อยู่ได้ตอนนั้นเนี่ยเพราะประเทศสยาม หรือประเทศไทย ประเทศไทยมีอิทธิพล ปกครองและก็ยังดูแล ช่วยขับไล่เวียดนามให้เนรคุณใช่ไหมหรืออยากเป็นเมืองขึ้นของเวียดนาม อิทธิพลของสยามก็คือ นำทุกอย่าง ไปให้ไปสอน ให้สามารถที่จะมีวัฒนธรรม จากสยามได้ ไม่ว่าจะเป็นรำไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบที่เห็นอยู่ต่างๆมาจากสยาม ท่านลองคิดดูนะครับว่า นครวัดเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม จนถึงรัชกาลที่ห้า คนที่โง่เท่านั้นครับที่จะไม่เข้าใจว่าการอยู่ภายใต้การปกครองของสยามและประเทศไทย แล้วท่านคิดว่า กำแพงของนครวัดเนี่ย มันควรเป็นใครสามารถที่จะมีอิทธิพล ไปสร้าง ไปทำให้ครับ ให้ท่านคิดสามวินาทีหนึ่ง สอง สาม รัชกาลที่สี่มีความประสงค์ว่าจะ ยกก้อนหินนครวัดมาที่ประเทศไทยทั้งหมดเลย แต่ถูกทูลว่ามันลำบาก มันใช้เวลานาน พระองค์ก็เลยมามาสร้างแบบจำลองอยู่ที่พระราชวัง ดังนั้นที่ เขมรรุ่นนี้มาอวดอ้างกำแพงเนี่ย จริงๆแล้วกำแพงนครวัดทั้งหมด ก็อยู่ภายใต้สยาม ถ้าจะมีการสร้างในกำแพง ก็มาจากฝีมือสยามในระยะเวลาสี่ร้อยปีเนี่ย คุณคิดว่าสยามเขา เป็นเจ้าของแผ่นดิน ที่เขาปกครอง ดังนั้น ภาพนักรบที่เกรียงไกรเนี่ย จะเป็นใครปั้นล่ะครับ อย่าลืมนะครับว่านครวัดอยู่ในพื้นที่นั้น สร้างจาก ลูกหลานของพระเจ้าชัยวรมันที่หก พอรุ่นประชอกไปแอม ปล้นสะดมแล้วก็ก่อกบฏ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า จากนั้นก็ตระกูลประชอกไปแอม ปกครองมาไม่นาน พระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์เชื้อขอมจากกรุงศรีอยุธยา ก็มาปราบ มายึด ตระกูลประชอกประแอมและพื้นที่ทั้งหมดนั้นราบคาบ ดังนั้นนครวัดตกอยู่ในการครอบครองดูแลอยู่ภายใต้การครอบครองดูแล ของสยาม ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นเวลาสี่ร้อยกว่าปี บวกกรุงธนอีก บวกกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นอีก น่าจะตกเป็นทาสของสยามประมาณห้าร้อยกว่าปี คุณคิดว่ากำแพงที่มีในปัจจุบันของเขมรเนี่ย ควรอยู่ภายใต้อิทธิพลของใครครับ ควรเป็นภาพเกิดขึ้นและสร้างขึ้น จากอิทธิพลของใครครับ ชัดเจนหรือยังครับ เขมรต้มตัวเองหลอกตัวเอง แล้วก็หลอกกันเอง อย่างที่ว่าว่ารัชกาลที่สี่จะยกก้อนหิน นครวัดกลับประเทศไทยให้หมดด้วยซ้ำ โชคดีแล้วที่ไม่ยกมา แล้วก็บูรณะไว้อย่างนั้น แล้วก็อย่างที่ท่านผู้นี้พูดไว้ว่า กษัตริย์ของ
ត្រូវតែ
กษัตริย์ของเขมรเนี่ย
ដឹងឮដែរថា តាំងពី ព្រះបាទ
ก็อภิเษกโดยรัชกาลที่สี่
អង្គ ឌួងលោក បានទៅគង់ នៅ
ตั้งกษัตริย์ขึ้นให้เลย
បង្កកហ្នឹងហើយ
ยังจะมาเนรคุณประเทศไทย
ជាមួយ ព្រះបាទមង្ឃុតពីព្រោះលួង កាលហ្នឹង ព្រះបាទមង្ឃុតហើយ
เนรคุณสยาม ช่วยขับไล่เวียดนามออกไปให้
លោក ជួយ ឲ្យ កងទ័ពហ្នឹងជូនព្រះបាទអង្គឌួងត្រឡប់ មកស្រុកខ្មែរម្ល៉េះហើយវាមាន
เป็นไงล่ะ ต่อให้คุณเกลียดประเทศไทยขนาดไหน
យើង យើងចង់ឬមិន ចង់វាមាន ឥទ្ធិពលពីសៀមច្រើនកាលហ្នឹង។
คุณก็อย่าเนรคุณ ชัดหรือยังชัดหรือยัง มันมีอะไรที่คุณจะอ้างว่าเป็นของสยาม เรือเหล่านี้ก็เป็นของเขมร อันนั้นก็เป็นของเขมรชุดก็เป็นของเขมรพอฟังดีๆครับ เขมรอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามมายาวนานสี่ร้อยปีห้าร้อยปี คุณยังจะมาเรียกร้องเอาอะไรอีกเป็นของคุณล่ะ ถูกต้องไหม เออฉลาดขึ้นซะ มันมีอะไรที่บ่งบอกว่าประเทศเขาทำอะไรแล้วมันสวยงามวิจิตรบรรจงครับไม่มีเลยนะครับ เรือพระที่นั่ง คนเราเกิดมาคนไทยเกิดมาจนป่านนี้เห็นตั้งนานแล้วอะ ประเทศไทยมีร่องน้ำก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ติดกับพระราชวัง ดังนั้นการล่องเรือทางน้ำของประเทศไทยเป็นไปได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ เขมร คุณเคยเห็นล่องน้ำในเขมรไหมครับที่สามารถที่จะเดินทางผ่านได้ด้วยลำน้ำตอนนี้ไปยืมเงินจีนมาขุดคลองกันอยู่เพราะว่าไม่มีคลองมีลำน้ำใดๆทางนู้นก็ลำน้ำโขง จะบอกนะว่า มีขบวนยาตราทางน้ำ แต่ไปที่แม่น้ำโขง คุณไม่มีแหล่งน้ำแม่น้ำผาบ้านผาเมืองคุณเลย หรือคุณจะมาล่องเรือแถบอ่าวไทย ดังนั้น ไม่มีคลองใดๆที่คุณจะให้ล่องเรือคุณก็เลยขุดคลองอย่างนี้ไง ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างที่ปรากฏใน กำแพงวัดไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง คุณจะเอาทุกอย่างไปแกะได้ครับ สนุกสนานแกะอยากได้อะไรแกะ มันเหมือนว่าคุณอยากได้อะไรคุณก็วาดเอาอะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่ที่เขมร ถูกต้องไหมอืมนะฮะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมไม่เคยเชื่อกำแพงเลยว่าเป็นของจริง ให้ตายเถอะ โรบินนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เขมรเขาไม่เคยเชื่อครับเขาไม่มีตำรานะครับว่า เขาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสยามเขาไม่เคยมีตำราในประเทศ คุณเอาเวลาไหนไปบริหารประเทศแล้วก็ไปพัฒนาทางภาษาทางนั่นทางนี้ของคุณเพราะว่า คุณตกเป็นเมืองขึ้น กว่า สี่ร้อย ห้าร้อย ปี มันไม่ได้สั้นๆนะครับแค่ร้อยปีก็แย่แล้วครับตกเป็นเมืองขึ้นของสยามเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย ปี สี่ชั่วอายุคนห้าชั่วอายุคน แล้วคุณจะเอาอะไรไปพัฒนาไปคิดประดิษฐ์อะไรต่างๆภายในประเทศคุณคุณตกเป็นเมืองขึ้นถูกปกครอง ด้วยสยาม อย่าบอกนะว่าสยามเป็นประเทศที่ที่ด้อยพัฒนากว่าประเทศที่ตัวเองยึด สยามยิ่งใหญ่เกรียงไกรจึงไปยึดเมืองเขมรได้ ตั้งแต่ ยุคประชอกประแอม จนมาถึงยุค รัชกาลที่ห้าของสยาม ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ จึงผ่องถ่ายออกไปแล้วก็ให้ฝรั่งเศสเอาไปครองอย่าบอกนะว่าประเทศสราชนั้นคือประเทศที่ยิ่งใหญ่แล้วมาสอนศิลปะวัฒนธรรมให้กับประเทศที่ปกครอง ความคิดของเขมรมันจะย้อนกลับเพราะไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ประเทศที่ไปยึดประเทศใดประเทศหนึ่งแสดงว่าประเทศที่ไปยึดเนี่ยแข็งแกร่ง รุ่งเรือง ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองการเศรษฐกิจ รุ่งเรือง ดังนั้นคุณถูกปกครอง คนสยามไปปกครอง ภาษาทางราชการระดับสูงของเขมรเป็นภาษาไทย ดังนั้น ประเทศไทยจะไปลอกวัฒนธรรมเขมรมาทำไมล่ะครับ คิดอย่างนี้สิครับ ไม่ได้หมายความว่าประเทศที่ด้อยพัฒนาไปยึดประเทศที่เจริญแล้ว แล้วก็ไปเอาวัฒนธรรมทั้งหมดมา คิดอย่างนี้ได้ยังไง นะครับดังนั้น ดังนั้นขบวนเรือของประเทศไทยนะครับมีมายาวนาน มีภาพยืนยันมายาวนานสรุปง่ายๆก็คือ ฉันมีกำแพงวัด สงสารฮะไปไปมาก็สงสารประเทศนี้นะมัวแต่ไปนั่ง น้อยอกน้อยใจว่าโอ้ยเขา ขโมยของเราไปแล้วทำได้ดีกว่าเราโอ้ยคนก๊อปไปดีกว่าเรา ปัญญาอ่อน ตัวเองก็ไม่มีเลยไม่มีอะไรในประเทศแต่บอกว่ามีคนก๊อป มีประเทศเดียวครับ ในโลกนี้ที่ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยไม่มีใครอยากเกี่ยวข้องด้วยแล้ว ก็คือเขมร นะครับ ใครๆก็ไม่เอาแล้วนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ